สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับฟุกจากช่องของ BlackBird กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครกันนะครับ ก็เราก็เปิดกาชาด้วยนะครับ ในอันเดียวเลยก็คือวันนี้ตอนนี้นะครับเป็นตู้ของ นี่ครับ Silva Zoldyck นะครับ คือพ่อของคิรัวนะครับ เป็นตระกูลนักฆ่า อันดับหนึ่งมั้งครับใน Hunter x Hunter นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอันดับน่าจะอันดับหนึ่งแหละ วันนี้เราก็จะมาเปิดกันเลยนะครับ พ่อของคิรัวนะครับ Silva Zoldyck เปิดกันเลยนะครับ multi แรกครับ summon สิบ summon แรกก็ไปเลยครับ เทมเทนนะครับ แล้วก็อะไรมีเอมิเลียปะ ตืด เป็นคู แล้วก็ล็อกลีนะครับ อันนี้อะไรก็ได้ขอมาเร็วๆหน่อยเถอะ โอ้เพน เพน มา ล็อกลีแหละไม่ได้อะ อ่ะ สูตรสูตร ปึ๊บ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  เรียบร้อยนะครับออกแล้วนะครับ ในส่วนของ Silva Zoldyck นะครับ ก็ เป็นตัวละครนะครับห้าดาว ที่เป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งนะครับ เป็นพ่อของคิรัวนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรผู้นำตระกูล Zoldyck ณเวลานั้นก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเป็นพ่อนะครับ คนที่จะสืบทอดต่อก็น่าจะเป็นคิรัวไม่ก็พี่ของคิรัวนะครับสองคน หนึ่งดวนไหน พ่อมันพ่อของคิรัวอยู่ไหนนี่ไง คิรัว Zoldyck นะครับ ไม่ใช่คิรัวดิซิเวอร์ซิเวอร์ Zoldyck อ่าเดี๋ยวผมเอา เขาเรียกอะไรบูมาบูมาออกด้วย บูมาออกแล้วก็ใส่นี่ครับ นี่ไงหล่อเท่ พ่อลูกครับพ่อลูก แล้วก็ออฟเลย ออฟใส่เลยดีไหมนี่ไม่เอาดีกว่า ออฟไม่เอาดีกว่า ไปเหมือนเดิม ไป ตอนนี้เราก็จะไปรีวิวตัวละครของ Silva Zoldyck กันแล้วนะครับ ตอนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในด่าน Story Mode ของ Dragon Ball นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น Extreme Mode นะครับ เพื่อที่จะ ให้มันได้ทดสอบตัวละครนะครับ ว่ามันเก่งจริงไหมหรือใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับอ้อ ในส่วนของ Silva Zoldyck นะครับ หรือพ่อของคิรัวนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เอ โอ อี แบบ Circle นะครับ เป็น เอ โอ อี แบบ Circle ซึ่งผมชอบ เอ โอ อี แบบ Circle มากเลยนะครับ ในตอนนี้ คือแล้วราคาเริ่มต้นของพ่อคิรัวก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ damage ของ Silva กันนะครับ Silva ก็คือที่อัปเกรดยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ก็จะมี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะครับ รัศมี ยี่สิบห้า แล้วก็ ห้า วิตีหนึ่งทีนะครับ การโจมตีนะครับ เป็นการแบบกระโดดใช่ไหมเป็นการกระโดดแล้วพุ่งเข้าใส่นะครับ พุ่ง มันจะรอดใช่ไหมนะ รอดแล้ว มันหลุดไปแล้วครับท่าน หลุดไปแล้วครับ Silva ครับ Silva ครับ นายจะทำให้เราผิดหวังไม่ได้นะ Silva ร้อยหกสิบยังไม่ตายอ่ะรู้แค่นี้ว่ายังไม่ตาย แต่คุณนักฆ่า ก็อย่างนี้แหละครับเป็นนักฆ่านะครับแต่ว่าสู้ในแบบว่าสู้กันตัวต่อตัวเนี้ยสู้ไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นนักฆ่ายังไงล่ะ เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น เงินเด้งสี่เงินเด้งสี่ มาแล้วครับตอนนี้เราก็มีตัวแบกแล้วนะครับคือกิลกาเมสแบบตึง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  อ่ะ เราตอนนี้เราก็จะมาให้ความสัมพันธ์กับ Silva ของเรากันนะครับ Silva ในเกมเป็น Silva X นะครับ Silva X ตอนนี้ขั้นที่หนึ่งก็ยังไม่มีอะไรหวือหวานะครับในเลเวลหนึ่งนะ ยังไม่มีอะไรที่จะแบบว่าเก่งจังเลยอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็เป็นเฉยๆอยู่ไม่ได้ติดสถานะอะไรเป็นพิเศษด้วยตอนนี้ อือฮึจะได้อัปเกรดแล้วครับตอนนี้ ในอัปเกรดในส่วนของอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับ พลังโจมตีก็จะกลายเป็นสองร้อยสี่สิบเก้านะแล้วรัศมีตียี่สิบห้าเท่าเดิมห้าวิตีหนึ่งที แอนิเมชันในการโจมตีก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับเป็นเท่าเดิมนะครับ ตีก็โดนจำ ติว ติวเหมือนเดิมเลยเป๊ะเลย ในส่วนของตอนนี้นะครับอ่า ตีไปครับอ่ะอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีพลังโจมตีอยู่ที่สามร้อย เจ็ดสิบเก้านะครับ แล้วก็รัศมีตีอยู่ที่สามสิบ ถ้าวิตีหนึ่งทีนะครับแอนิเมชันการโจมตียังคงเหมือนเดิมนะ เออเออเออหลุดอีกแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไม่ตาย ไม่ตาย Silva นะครับตอนนี้ ลำบากมากครับตอนแรกผมคิดว่าเขาเรียกอะไรโจเซฟลำบากแล้วนะอันนี้ลำบากกว่าอีกอะ รอไปรอไป เขาเป็นนักฆ่าไง อัปเกรดขั้นสุดท้ายเขาอาจจะเก่งก็ได้ ใครจะไปรู้ เออ ตอนนี้เลือดผมก็เหลือน้อยแล้วนะครับ อัปเกรดขั้นที่สามนะของโจเซฟนะ เอ้ยของ Silva นะครับ ก็คือจะมี damage อยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับอุ้ย เป็นการที่ Silva นะครับ วิ่งมาตรงอาณาเขตที่เราจะตีครับ แล้ววิ่งเป็นวงกลมนะครับ หมุนเป็นพายุเลยปั่น ศัตรูนะครับ โอเค damage ของ Silva ตอนนี้ก็เป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ รัศมีตีอยู่ที่ สี่สิบหก วิตีหนึ่งทีนะครับ อ่าฮะ นี่โห เท่จัดจัด แต่เสียงมันตลกดีอะท่าวิ่งอะตึกตึกตึก น่าจะเป็นคล้ายๆแบบท่าย่างก้าวของคิรัวนะครับ ที่มันอย่างเงี้ย ในการ์ตูน โอ้โห จัดจัดเลย เฮ้ย ทันอยู่ เอ อี แบบ circle มันดีตรงที่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงนี้โดนปุ๊บ ไอ้ตรงข้างนอกวงรัศมีก็จะโดนด้วยนั่นแหละ ต่อไปเป็นอัปเกรดขั้นที่สี่นะครับของ Silva นะครับ อัปเกรดขั้นนี้ Silva จะมีพลังโจมตีหรือ damage อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ส่วนรัศมีตีอยู่ที่ ห้าสิบหก วิตีหนึ่งทีนะครับ ส่วนแอนิเมชันในการโจมตียังคงเป็น ท่าย่างก้าวเดินแบบหมุนรอบตัวศัตรูอยู่นะครับ ตอนนี้แต่รัศมีเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ คือขั้นที่ห้านะครับ ก็จะใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ในการอัปเกรด เราก็มารอดูนะครับว่าพ่อของคิรัวนี่เขาจะเก่งขนาดไหนครับ แต่ถ้าแอนิเมชันตีเขาตลกมากเลยครับ ผมขอบอกเลยว่ามันตลกจริงๆนะ ตึ๊ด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 เนี่ยเอฟเฟกต์เหมือนตอนวิ่งอาราเล่มันเนี่ยตึ๊ด อังซีละอังซีละลาดีกา โอ้เกิดแก่จัดเลย <laughs> อ่ะอัปเกรดขั้นที่ห้านะครับ ตอนนี้ Silva มีพลังโจมตีอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ รัศมีตีอยู่ที่ หกสิบ เวลาในการโจมตีนะครับ หก วิตีหนึ่งทีนะครับ ยังเป็นแอนิเมชันเดิมอยู่นะครับ ต่อไปนะ จะเปลี่ยนแอนิเมชันแล้วนะ จนเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ อันนี้คือขั้นที่หกนะ ตันหกขั้นนะครับ ตอนนี้ ใช้ตังอัปเกรดขั้นหลังๆเป็น พันห้าร้อย นะครับ สูงสุดอยู่ที่ พันห้าร้อยห้าสิบ ปั่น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  มันไม่สมกับเป็นนักฆ่าเลยอะเพื่อน Silva ขอเทพๆไปนะอันเนี้ย แต่ damage โห damage บวก สี่พัน ครับ โห เกิน เฮ้ย สิบวิตีหนึ่งอะ โอ้ปล่อยพลังลงครับ เหมือนเป็นการปล่อยพลังลงพื้นนะครับ แบบ พุ่งลงมาโอ้ ว้าว ซึ่งตอนนี้อ่ะผมจะบอก damage ของ Silva นะครับ ตอนนี้ damage ของ Silva อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ รัศมีตีอยู่ที่ แปดสิบ ไกลมาก แล้วก็มี สิบ วิตีหนึ่งทีนะครับ ตอนอัพเต็มก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตีแรงเลยนะครับ แต่ผมอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่า Silva ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ตีตัวแอร์ด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดตีตัวแอร์ด้วยอาจจะเป็นตัวหนึ่งตัวที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าเป็นตัวยืนพื้นที่สามารถตีแอร์ได้ ถ้าเกิดตีแอร์ได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตีแอร์ได้หรือเปล่า เออไหนๆมีพ่อแล้วครับ เราก็ต้องมีลูกสิครับใช่ไหม เออ ก็ speed อะก็ speed อะนี่อย่างเท่คิดรู้ว่า พ่อลูกตระกูล Zoldyck นะครับ เอาเรื่อง พ่อนะของคิรัวตี แต่อันเนี้ยผมยอมรับว่าตอนขั้นแรกๆนะ อันนี้ผมรีวิวในฐานะที่ผมใช้เองนะ ขั้นแรกๆคือว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่พอเป็นเริ่มขั้นหลังๆเนี้ยมันเริ่มดีนะครับ เพราะว่า damage ในการโจมตีเนี่ย cooldown เนี้ยสิบวิ ถ้าเกิดสิบวิแล้วมันแรงอ่ะ มันก็เหมือนประมาณว่า damage คูมาเงี้ย ถ้าเกิดเวลแปดสิบของคูมาก็คือสิบวิ ตีหนึ่งครั้งที่ damage สองหมื่นอะไรเงี้ย แต่อัพแปดสิบขอถ้าเกิดสักถ้าเกิดมันได้สักประมาณหมื่นกว่าๆน่าจะได้ประมาณหมื่นกว่าๆน่าจะดีอยู่นะครับ ตัวนี้ เราก็มาอัพคิรัว Zoldyck กัน นี่ อ่าพ่อลูกช่วยกันตีนะครับ คิรัวมันทำอะไรวะ ทำอะไร มันไม่ปกติไม่ใช่วิ่งไปต่อยอะหรือผมคิดว่าผมบัก นี่ผมไม่แน่ใจ อืม มาครับ ถ้าเกิดคิดว่ามันยังไม่พอเราก็สแปมซิเวอร์ดีกว่าตอนเนี้ย ซิเวอร์ แต่ถ้าเกิดผมในสำหรับผมนะ Hunter x Hunter อะตัวที่จะเข้าก็เหลือตัวอีกตัวหนึ่งก็คือโนเทโร่นะครับ ก็คือเป็น ประธานของเขาเรียกอะไรประธานของ โปรฮันเตอร์มั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะเป็นโปรฮันเตอร์ แล้วก็แต่ผมอยากให้ถ้าเกิดตัวที่จะเข้าของฮันเตอร์นะเป็นพวกแก๊งแมงมุมอะไรเงี้ยหรือไม่ก็พวกพระเอกอย่างพวก คุราปิก้าแต่ไอพวกไอตัวเขาเรียกว่าตัวใส่แว่นนะผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ ไอคนที่มันจะเป็นหมออันนี้ผมจำชื่อไม่ได้จริงว่าชื่ออะไรนะแต่ว่าตัวนั้นก็ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่แล้วก็มีพวกฮิโซกะอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยน่าจะเก่งมากแล้วครับแล้วก็พวกไออาจารย์ของกออะไรเงี้ย ไม่ไอพวกซิลเวอร์อย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นนะว่ามันออกมีบทเยอะขนาดนั้นมันไม่ค่อยมีบทในอนิเมะเยอะครับสำหรับผมนะ ถ้าเกิดมีบทพ่อบ้านของคิรัวยังมีบทเยอะกว่าอีก หรือหลังๆอาจจะมีบทเยอะแต่ผมไม่ดูถึงหลังๆก็ได้ใครสำหรับใครที่รู้ก็ยินดีบอกผมได้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ตอนนี้เราก็อัพของในส่วนของ Silver เต็มแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะผ่านได้แหละ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตีไป Silver พลัง ตอนนี้ก็รวบรวมพลังทุกคนละ <laughs> ชาพลังครับเหมือนประมาณว่าตอนแรกอะไรเขาเรียกอะไรฟิโจโจ้โจเซฟโจเซฟโจเซฟปล่อยพลังขึ้นเต่าอันนี้ประมาณว่าฟิเซอร์อะฟิเซอร์ฟิเซอร์อูดปุ้งเดดบอล <laughs> เหมือนอยู่นะเดดบอลเดดบอลเดดบอลปุ้งเอฟเฟกต์ใช้ได้อะเหมือนอยู่อะแต่เดดบอลของฟิเซอร์มันจะไอ้นี่กว่านี้อลังการกว่านี้เฉยๆตุ้มตุ้มนี่ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดพออัปเกรดตันพอเวลแปดสิบเนี่ยตัวอันตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งใช้ได้เลยครับ นี่นี่นี่โห แต่ถ้าเกิดให้ผมพูดว่า Hunter x Hunter จะมีตัวละครหกดาวไหมอย่างนั้นหรือ ผมคิดในความคิดส่วนตัวนะอาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นตัวที่มาแล้วก็อย่างเช่นกรนะครับกรเป็นกรแบบกรเคอ่ะเขาเรียกกันกรที่ใช้เขาเรียกอะไรพันธสัญญาของสัตว์สัตว์อะไรผมเรียกจำชื่อไม่ได้สัตว์ที่ทำพันธสัญญาเลือดอ่ะแล้วมันจะยืมพลังตัวเองในอนาคตจนกลายเป็นกรเคอ่ะอันนั้นคือร่างสุดของกรแล้วอ่ะแต่ว่าคิรัวคิรัวก็เป็นร่างแบบ God Speed แล้วอ่ะคือร่างที่ใช้แบบสายฟ้าคุมทั่วตัว มันไม่น่าที่จะมีร่างที่เก่งกว่านั้น คือไม่มีน่าจะมีหกดาวได้แล้วครับสำหรับผมก็สองตัวนี้ตัดทิ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาทำมาเขาอาจจะมีแบบลูกเล่นอย่างอื่นแบบกิรัวใช้โยโย่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือมีแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจนะกิรัว เพราะว่าตอนมาตอนช่วงคิรัวไม่ค่อยเก่งสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับสำหรับการจบคลิปรีวิวของ Silva Zoldyck ของเรานะครับตระกูลนักฆ่าอันดับหนึ่งแห่ง Hunter x Hunter นะครับเขานั้นเก่งสมคำล่ำลือของเขาหรือเปล่า ทุกคนก็ไปลองหาเปิดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ จบคลิปแล้วนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย